รับปากกับผมนะ ว่าคุณต้องมีชีวิตอยู่ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่คุณต้องมีชีวิตอยู่
คุณ
เป็นไงบ้าง
กี่โมงแล้วอะ
จะบ่ายแล้ว
แล้วทำไมไม่ปลุกผมอะ
ก็ฉันอยากให้คุณได้นอนตื่นสายไง และนี่ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาอีกหนึ่งวัน ที่คุณได้นอนตื่นสายมากๆในที่สุดความฝันของคุณกีริศก็เป็นจริงขึ้นมาหนึ่งอย่างแล้ว
นี่มิส ผมหิวจะแย่แล้วอะ
จริง หิวมากฉันรอคุณตื่นมาทำให้กินอยู่เนี่ยคุณทำไหวไหมอะ
เดี๋ยว คุณทำกับข้าวไม่ได้เหรอ
หายากนะผู้หญิงที่ทำอะไรกินเองไม่เป็นเลยสักอย่าง
ผมนี่ สงสารคนที่จะแต่งงานกับคุณจริง
แค่นี้หางแถวก็ยาวไปถึงเดลีแล้ว
ทั้งเหนื่อย เดินทางก็ไกลแถมถูกยิง นี่ผมต้องทำซุปให้คุณกินอีกแล้วเนี่ย
ก็สวยไง หิวก็รอสวยๆเดี๋ยวก็มีคนทำให้กิน
อร่อยไหม
ก็ใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้เป็นการดูหมิ่นมากนะ
อยากให้วันนี้ยาวนานเป็นร้อยปีเลย
อยากให้วันนี้ยาวนานเป็นร้อยปีเหมือนกัน หนูน้อยแก้ว
เจอเรื่องราวมากมายไม่เคยเป็นแบบนี้ อยากเย็นแค่ไหนแต่ ฉันก็ผ่านมา พอได้เจอเรื่องเธอที่มองสบตา
นี่
กันแบบนั้น ฉันกลับอ่านไม่ได้เลย
โทษทีนะ
ความรู้สึกข้างในใจ ที่อยู่ลึกข้างใน มีสามคำที่อยากได้ฟัง ไม่แน่ใจจากแววตา
ไม่กินเลอะเทอะจังเลยเรา
ที่เธอนั้นให้มา ว่าเก็บว่าซ่อนอะไรอยู่ในนั้น แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมาเธอรักฉันหรือเปล่า
นมไหม
เธอหากเธอคิด
เพคะ
เหมือนกัน
ขออนุญาต
ช่วยบอกให้รู้สักทีรักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว รักฉันหรือเปล่า แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย IQIYI